สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์นะครับในวันศุกร์ที่ 28 มกราคม 2568 ครับวันนี้โปรแกรมวันนี้ไม่ได้อัดแน่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมีฟุตบอลให้เราติดตามเชียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลฝั่งยุโรปนะครับกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีบุนเดสลาลีกาเยอรมันหรือจะเป็นฝั่งทางลาลีกาสเปนแล้ววันนี้ยังมีฟุตบอลไทยลีกนะครับช่วงเย็นเนี่ยให้เราได้ลุ้นให้ติดตามเชียร์กันด้วยเดี๋ยวเราจะไปลุยในศึกฟุตบอลไทยลีกกันครับวันนี้เป็นทีมใหญ่ทีมดังอย่างการท่าเรือซึ่งจะเตะในเวลา1 ทุ่มกับราชบุรี FC นะครับเมื่อวานเป็นไงกันบ้างเมื่อวานนะครับใครที่อยู่ในอาณาจักรแจ็คบอลทูเดย์ในกลุ่มของเราครับเรียกได้ว่าประทับใจกันจริงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการ 3 หรือจะเป็นฟุตบอลสดนะครับทางกลุ่มของเรามีการนำเล่นด้วยนะครับใครที่อยากเข้ามาในอาณาจักรแจ็คบอลทูเดย์นะครับเข้ามารับแนวทางดีๆแบบนี้หรือจะเป็นการอัปเดตข่าวสารนักเตะไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายตัวผู้เล่น line up นะครับสามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์หรืออีกหนึ่งช่องทางครับทางไลน์นะครับจะเป็น ช่องทาง @ft19 b แอดกันด้วยนะครับเข้ามาครับรับรองประทับใจกันแน่นอนครับเรามีการวางโครงการและนำเล่นฟุตบอลสดกันทุกวันครับซึ่งวันนี้ครับเราจะไปลุยในศึกฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างการท่าเรือ FC เจอกับราชบุรีนะครับซึ่งจะเตะในเวลา1 ทุ่มก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ครับการท่าเรือหลังจากปลดโค้ชอ้นรังสรรค์ไปแล้วเนี่ยครับฟอร์มก็ยังไม่กระเตื้องครับ5นัดหลังสุดต้องบอกว่าแพ้ไปถึง3เลยนะครับต่างกับราชบุรีทีมเยือนเหลือเกินครับราชบุรี FC นะครับหลังจากกลับมาที่สู่ลีกที่2เนี่ยต้องเรียกว่าฟอร์มดีมากๆครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 ของตารางในศึกฟุตบอลไทยลีกแล้วก็ฟอร์มโดยรวม 5 นัดหลังสุดนะครับเอาชนะไปถึง 4 แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวซึ่งวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านการท่าเรือ FC นะครับเป็นต่อถึงครึ่งครบลูกอาจจะไหลไปถึง 1 ลูกผมมองว่าวันนี้ครับฟุตบอลคู่นี้น่าจะสู้กันสนุกเลยราชบุรีนะครับฟอร์มกำลังดีเลยผมมองว่าวันนี้ถึงแม้ว่าจะออกเป็นทีมเยือนแล้วกำลังฟอร์มร่างทองเรียกว่าฟอร์มร่างทองมากๆราชบุรีไม่น่าจะแพ้นะครับแล้วเพราะว่าการท่าเรือช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ไหวจริงๆครับผู้เล่นต่างชาติของการท่าเรือนะครับว่าเรียกว่ายกระดับทีมไม่ได้นะครับต่างจากราชบุรี FC ครับที่ผู้เล่นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมีอาศัยทีมเวิร์กแล้วก็ผู้เล่นต่างชาติลูกครึ่งส่วนใหญ่นะครับทำผลงานได้ดีจริงๆครับมองว่าวันนี้ราชบุรีครับถึงแม้ว่าจะออกไปทีเยือนจะไม่แพ้ให้กับการท่าเรือ FC เกิน 2 แน่นอนครับอยู่ราชบุรีมีแต่เจ้ากับยกและมีโอกาสลงทุนมากๆเลยครับสำหรับราชบุรี FC วันนี้ 1 ตัวชัวร์หน้าช่องในฟุตบอลไทยลีกนะครับยกไปที่ราชบุรี FC มีดีไม่แพ้การท่าเรือแน่นอนครับสำหรับแนวทางฟุตบอลยุโรปหรือฟุตบอลลีกอื่นๆครับสามารถเข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมได้หรือจะมีโครงการครับเข้ามาได้เลยที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์บอลทูเดย์รับรองประทับใจกันแน่นอนวันนี้ฝากด้วยครับ1ตัวชัวร์ฟุตบอลไทยลีกในเวลา1 ทุ่มนะครับราชบุรี FC ให้ทุกระบบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์